วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ที่วังเทียมเมฆนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่ามาพักผ่อน แต่ก็บางครั้งก็ เวลามันก็ไม่ตรงนะครับ ว่าจะชวน พวกพี่ๆมาด้วยหลายคนแต่ว่าก็ไม่มี ใคร ก็เลยอย่างที่ได้เห็นนะครับ มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ เวลาไม่ตรงกันไม่เป็นไรครับ ก็ เที่ยวไปเรื่อยๆ ตามคอนเซ็ปต์ของผมเหมือนเดิมนะครับว่า คอนเซ็ปต์ของผมคือการเที่ยวแบบไม่มีแผน ว่างตอนไหนคือไปตอนนั้นไม่ว่า มีใครไปด้วยหรือไม่มีผมก็ต้องไปครับ ผมไม่ค่อย รอก็คือ มันจะเป็นการรอรอแล้ว มันจะเป็นรอไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่รอก็คือเราได้ไป ถ้าวันไหนเรารอเราก็ได้แค่รอนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวปล่อยให้ชมวิวโดยรอบไปนะครับ